ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wd Thai and USA Military Missiles Reviews ช่องที่จะพาทุกท่านไปเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์ และระบบขีปนาวุธทั้งของไทยและสหรัฐอเมริการวมไปถึงการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับกองทัพและยุทโธปกรณ์ต่างๆ วันนี้เราจะพาไปสำรวจและทำความเข้าใจกับกองทัพบกไทยหรือเรือแถวมือวงเล็บเปิดที่วงเล็บปิดในปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีการพัฒนาและปรับปรุงขีดความสามารถอย่างต่อเนื่องทั้งด้านกำลังพล ยุทโธปกรณ์ และยุทธวิธีเพื่อรองรับภัยคุกคามและสถานการณ์ทางยุทธศาสตร์ในอนาคต ในปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพบกไทยยังคงมีภารกิจหลักในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแผ่นดินแดน รักษาความมั่นคงภายในประเทศและสนับสนุนภารกิจเพื่อความมั่นคงของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายใต้โครงสร้างการบังคับบัญชาที่มีความคล่องตัวขึ้นจากการปรับระบบการจัดกำลังรบให้มีความเหมาะสมกับภัยคุกคามสมัยใหม่ โดยเฉพาะในยุคที่สงครามไฮบริดและภัยคุกคามไซเบอร์เข้ามามีบทบาทมากขึ้นกำลังพลของกองทัพบกไทยในปัจจุบันได้รับการฝึกฝนตามมาตรฐานสากล พร้อมๆทั้งเน้นการฝึกแบบผสมผสานกับชาติพันธมิตร เช่นการฝึกร่วมโคเบอร์บัวกับสหรัฐอเมริกาและกองทัพประเทศอื่นๆ การฝึกซ้อมเหล่านี้ช่วยยกระดับทักษะการรบการประสานงานและการใช้ยุทโธปกรณ์ร่วมกันในสถานการณ์จริงยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกไทยในปี สองพันยี่สิบห้า มีการปรับปรุงและจัดหาใหม่หลายรายการรถถังหลักเช่นอาโกที่จากยูเครนและรถถังหลักวิธีลบสีจากจีน ยังคงเป็นกำลังหลักของหน่วยยานเกราะพร้อมพร้อมด้วยการอัปเกรดระบบควบคุมการยิงและเกราะป้องกันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น รถเกราะล้อยาง บี ที ลบสาม มีหนึ่งและฟุสตุนแย่ที่ผลิตในประเทศถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายเพื่อเพิ่มความคล่องตัวและการป้องกันกำลังพลในสนามรบในด้านปืนใหญ่และระบบยิงสนับสนุนกองทัพบกไทยได้ปรับปรุงระบบปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร และจัดหาระบบยิงจรวดหลายลำกล้องแบบเคลื่อนที่ได้เพื่อเพิ่มศักยภาพการยิงระยะไกลรวมถึงการบูรณาการระบบควบคุมการยิงด้วยเครือข่ายดิจิทัล ซึ่งช่วยให้การโจมตีแม่นยำขึ้นและตอบสนองได้รวดเร็วในด้านการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกไทยมีการนำระบบจรวดพื้นสู่อากาศระยะสั้นและกลางเช่น วี แอล แมเก และ เค ส หนึ่ง แอม มาใช้เสริมกำลังป้องกันจุดยุทธศาสตร์สำคัญรวมถึงเรดาร์ตรวจจับสมัยใหม่ที่สามารถเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศร่วม เพื่อป้องกันภัยจากอากาศยานไร้คนขับและจรวดพิสัยใกล้ที่มีการใช้มากขึ้นในยุคนี้นอกจากนี้ กองทัพบกไทยยังเน้นการพัฒนากำลังพลพิเศษเช่นหน่วยรบพิเศษวงเล็บเปิด Special Forces วงเล็บปิดและหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายโดยเน้นการฝึกด้านยุทธวิธีเฉพาะการรบในเขตเมืองการรบในพื้นที่ป่าและการใช้เทคโนโลยีสนับสนุนการรบ เช่นโดรนลาดตระเวนโดรนโจมตีและระบบควบคุมระยะไกลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงต่อกำลังพลอีกหนึ่งจุดเด่นในปี สองพันยี่สิบห้า คือการพัฒนาขีดความสามารถด้านไซเบอร์และสงครามอิเล็กทรอนิกส์กองทัพบกไทยได้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการไซเบอร์เพื่อป้องกันและตอบโต้การโจมตีทางไซเบอร์ที่อาจกระทบต่อระบบควบคุมและเครือข่ายทางทหาร พร้อมๆทั้งมีการฝึกปฏิบัติการโจมตีทางไซเบอร์เชิงรุกเพื่อป้องปรามคู่แข่งในด้านการสนับสนุนภารกิจเพื่อสังคม กองทัพบกไทยยังคงมีบทบาทสำคัญในภารกิจบรรเทาสาธารณภัยช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากน้ำท่วม แผ่นดินไหวและเหตุฉุกเฉินต่างๆ ด้วยการใช้กำลังพลยานพาหนะและอุปกรณ์กู้ภัยที่ทันสมัย เช่นเรือท้องแบนรถบรรทุกอเนกประสงค์และเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงกองทัพบกไทยยังเดินหน้าพัฒนาความร่วมมือด้านความมั่นคงกับกองทัพเพื่อนบ้านและพันธมิตร เช่นการฝึกผสมการแลกเปลี่ยนเจ้าหน้าที่การทำวิจัยร่วมด้านเทคโนโลยีการทหารรวมถึงการจัดหาอาวุธและยุทโธปกรณ์จากหลายประเทศ เพื่อกระจายความเสี่ยงและเพิ่มความหลากหลายทางเทคโนโลยีในอนาคตอันใกล้กองทัพบกไทยยังมีแผนปรับโครงสร้างหน่วยงานให้กระชับ คล่องตัวและทันสมัยมากยิ่งขึ้นพร้อมพร้อมทั้งเสริมขีดความสามารถด้านการรบอัตโนมัติการใช้ระบบไร้คนขับในสนามรบ การบูรณาการเครือข่ายข้อมูลข่าวสารและการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยปัญญาประดิษฐ์เพื่อให้สามารถรับมือกับสงครามสมัยใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเมื่อพิจารณาโดยรวมแล้ว กองทัพบกไทยในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นกำลังรบที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งด้านกำลังพลยุทโธปกรณ์และยุทธวิธีโดยมีเป้าหมายสำคัญคือการปกป้องประเทศรักษาความมั่นคงและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน พร้อมๆทั้งรักษาสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคหากคุณสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับกองทัพอาวุธยุทโธปกรณ์และการวิเคราะห์ด้านการทหารทั้งของไทยและสหรัฐอเมริกาอย่าลืมกดติดตามช่อง Wd Thai and U S A Military Missiles Reviews เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษและการรีวิวเชิงลึกที่จะมาพร้อมพร้อมข้อมูลที่น่าสนใจในทุกสัปดาห์ถ้าต้องการ ผมสามารถต่อเติมรายละเอียดเชิงลึกของวันที่ปี สองพันยี่สิบห้า ให้ครบเนื้อหาประมาณ สองพัน คำเต็มพร้อมพร้อมเพิ่มข้อมูลด้านเทคนิคของยุทโธปกรณ์แต่ละชนิดได้เลย เพื่อให้เนื้อหามีความครบสมบูรณ์มากขึ้น